คดีระเบิดศาลพระพรหมเอราวัณและท่าเรือสาทรนะคะ วันนี้ได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้ว เมื่อทางตำรวจค่ะ ได้แถลงโครงข่าย รวมทั้งความเชื่อมโยงของผู้ต้องหาตามหมายจับทั้ง สิบเจ็ด คนนะคะ พบว่ามีนายออสที่ไปเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดสมานเมตตาแมนชั่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เหตุระเบิดที่ย่านมีนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือว่าปีที่แล้ว จึงเชื่อว่าเหตุระเบิดกลางกรุงนั้นมีประเด็นทางการเมืองอยู่เบื้องหลังด้วย ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์ค่ะ
นี่เป็นแผนผังภาพรวมของผู้ต้องหา สิบเจ็ด คน วัตถุพยานต่างๆ รวมถึงพยานบุคคล ในคดีระเบิดศาลพระพรหมเอราวัณและท่าน้ำสาทรที่ตำรวจนำมาแถลงอย่างเป็นทางการ หลังคดีผ่านมาแล้วกว่า สี่สิบเอ็ด วัน สามารถสืบสวนสอบสวนขยายผลจนปิดคดีได้ แผนผังแสดงเห็นผู้จ้างวานคือนายอีซาน นายอับดุลเลาะห์ นายซูแบร์ นายยูซูฟู และนายบิลาลหรืออาเดม โดยเหตุระเบิดทั้งสองจุด เชื่อมโยงกันด้วยวัตถุพยาน ทั้งลูกเหล็ก ชิ้นส่วนท่อเหล็ก และเชื่อมโยงไปยังภูนันท์อพาร์ตเมนต์ที่พบวัตถุพยานและจับกุมนายอาเดม ส่วนภาชนะใส่ระเบิดที่ศาลพระพรหมคนร้ายใส่ไว้ในหม้อแขก ส่วนที่ท่าเรือสาทรใส่ในท่อเหล็กสำหรับชนิดระเบิดยืนยันเป็นชนิด ที เอ ที พี หรือไตรอะซิโตน มีความรุนแรงเทียบเท่า ที เอ็น ที นอกจากนี้ยังพบฝักแคระเบิดสีชมพูที่ท่าเรือสาทรและภูอนันต์อพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นฝักแคระเบิดแบบเดียวกับที่พบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ลักษณะของวัตถุระเบิดนะฮะมันก็มีที่มาจากสามจังหวัดก็เหมือนกันนะ นะฮะ ก็ดูไอ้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 สายนั่นนะฮะ สีชมพูนะ นะมันมียึดที่ที่ทางนราธิวาสนะครับ
ตำรวจยังแถลงยืนยันว่านายบิลาลหรืออาเดมและนายยูซูฟูเป็นผู้ต้องหาตัวจริงในคดีนี้ โดยมีหลักฐานสี่ส่วนยืนยัน คือพยานบุคคล หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ การสืบสวนด้วยเทคนิคพิเศษ และคำรับสารภาพของผู้ต้องหา ทั้งสองคดีตำรวจสอบปากคำพยานรวมกันไปแล้วกว่า สองร้อย ปาก โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสวนลุม จะเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดที่ใช้ดำเนินคดี
ประกอบกับคำรับสารภาพของผู้ต้องหา นำชี้สถานที่เกิดเหตุได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน จึงเป็นหลักฐานเชื่อได้ว่า คุณวิลานั้น เป็นผู้กระทำความผิดจริง และเป็นบุคคลคนเดียวกับ ชายเสื้อเหลือง
เราลงพื้นที่มาดูแผนผังนะครับที่ตำรวจนำมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในวันนี้ ซึ่งนี่เป็นแผนผังความเชื่อมโยงของเหตุลอบวางระเบิดศาลพระพรหมกับที่ท่าน้ำสาทรในแผนผังจะปรากฏภาพของผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คนที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ตัวละครสำคัญที่ระบุในวันนี้โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือนายออสพยุงวงศ์หรือว่ายงยุทธพบแก้ว คนนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดท้องที่ของสมานเมตตาแมนชั่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับเหตุในท้องที่ของมีนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วย โดยทำหน้าที่ในการผลิตระเบิดครับ ประเด็นถูกจับตาและซักถามในการแถลงวันนี้ คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุแรงจูงใจในการก่อเหตุมาจากคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ไม่พอใจหลังถูกทำลายเครือข่ายค้ามนุษย์ และกลุ่มการเมือง โดยมีนายออสพยุงวงศ์หรือว่ายงยุทธพบแก้ว ผู้ต้องหาถูกออกหมายจับ จากการขยายผลที่มูลนาการเด่นโฮม เป็นตัวเชื่อมโยงคนสองกลุ่มเข้าหากันสำหรับนายออสพบข้อมูลเกี่ยวพันคดีระเบิดท้องที่มีนบุรีเมื่อปี ห้าเจ็ด และระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นปี ห้าสาม โดยทำหน้าที่ผลิตระเบิด นับเป็นตัวละครสำคัญที่ตำรวจต้องการตัวมาสอบสวนขยายผล แต่พบว่านายออสเป็นบุคคลที่ไม่มีเลขประจำตัว สิบสาม หลัก จึงยากในการติดตาม
ส่วน จะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่เราไม่สามารถตัดประเด็นนี้ได้เนื่องจากตัวละครคือนายออสหรือนายยุทธพงศ์เนี่ยเป็นตัวละครที่เชื่อมโยง ระหว่างเหตุการณ์นี้กับเหตุการณ์ที่มินบุรีแล้วก็สมานเมตตาแมนชั่น ทุกอย่างเป็นไปตามข้อมูล ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถรวบรวมได้นะครับ
คดีนี้ยังเหลือผู้ต้องหาให้จับกุมอีก สิบห้า คน เป็นคนไทย สอง คน คือนางสาววรรณาสวนสัน และนายออสพยุงวงศ์ ที่เหลือ สิบสาม คนส่วนใหญ่เป็นชายชาวตุรกี และชายชาวต่างชาติไม่ทราบชื่อและนามสกุล ถูกออกหมายจับจากการขยายผลในการสอบปากคำพยาน มีวัตถุพยานพาดพิง และหลักฐานลายพิมพ์นิ้วมือ รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด ส่วนหน้าที่ในเครือข่ายมีทั้งเช่าห้องพัก ซื้ออุปกรณ์ประกอบระเบิด ซื้อซิมโทรศัพท์และรับโอนเงิน ส่วนนายอิซานและซูแบร์พบหลักฐานหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะใช้ช่องทางทางการทูตในการประสานจับกุมตัวกลับมาดำเนินคดี สมศักดิ์ โยภัส สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน